ดูทางการโคลอมเบียนะคะเขาเปลี่ยนเครื่องบินพ่นที่พ่นพวก สารกำจัดวัชพืชปราบศัตรูพืชทั้งหลายนะคะให้เป็นเครื่องบินที่จะเอาไปช่วยดับไฟป่าเนื่องมาจากว่าตอนนี้กำลังลุกโหมเลยค่ะด้วยสภาพอากาศที่แห้งแล้งค่ะ ทางการโคลอมเบียนะคะเพิ่มเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์8ลำที่บางส่วนเนี่ยเคยใช้ในภารกิจพ่นยาฆ่าวัชพืชนะคะเพื่อจะเข้าประจำการในฝูงอากาศยานดับเพลิงทางอากาศของประเทศเตรียมความพร้อมรับมือไฟป่าครั้งรุนแรงที่ปะทุขึ้นจากสภาพอากาศที่ร้อนและแห้งแล้งจัดจากอิทธิพลของเอลนีโญประธานาธิบดีกุสตาโวเปโตรของโคลอมเบียเข้าร่วมพิธีเปิดตัวเครื่องบินสารพัดประโยชน์รุ่น AT802 4 ลำแล้วก็เฮลิคอปเตอร์รุ่น UH-60 Black Hawk อีก 4 ลำที่ได้รับบริจาคมาจากสหรัฐก่อนจะดัดแปลงให้สามารถทิ้งน้ำแล้วก็สารเคมีเพื่อดับไฟป่าในบริเวณที่เข้าถึงยากค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยประธานาธิบดีเปโตรนะคะประกาศภัยพิบัติทางธรรมชาติเมื่อเดือนที่แล้วหลังไฟป่าหลายจุดลุกลามเผาผลาญในหลายพื้นที่ของโคลอมเบียที่ได้ชื่อว่าเป็นความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดเป็นอันดับ2ของโลก อากาศยานเหล่านี้เนี่ยเคยใช้ในการพ่นสารไกลโฟเซตนะคะสารเคมีในกลุ่มสารปราบวัชพืชลงในพื้นที่เพาะปลูกต้นโคคาผิดกฎหมายซึ่งที่โคลอมเบียก็มีโคคาเยอะมากแล้วโคคาเนี่ยถ้าอุตริเอาไปสกัดก็สามารถเอาไปเป็นยาเสพติดที่ค้าขายระดับโลกได้ก็คือโคเคนนั่นเองจนถึงปี 2015 เนี่ยนะคะรัฐบาลก็ยุติภารกิจนี้เนื่องมาจากเป็นกังวลในการใช้ยาปราบศัตรูพืชยาฆ่าวัชพืชทั้งหลายก็คืออาจจะไปโดนประชาชนสุขภาพของประชาชนที่อาจได้รับผลกระทบนั่นเองค่ะ